ครับสวัสดีครับวันนี้สายดันนะครับ มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกเพชร วันนี้เราจะไปดันตรงไหนไปดูกันครับ เข้ามาก็ไหว้พระกันก่อน พามาดูบรรยากาศครับ ในโรงเรียน คิดถึงบ้านคิดถึงโรงเรียนก็แวะมาเยี่ยมมาเยียน เด็กๆในโรงเรียน สมัยเป็นเด็กก็อย่างนี้แหละครับ นี่ครับบรรยากาศในโรงเรียน คิดถึงก็มากันนะครับ <laughs> ลูกใครไม่รู้นะครับใต้ต้นตะโก ครับนะครับ พอดี ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับก็เอาดินมาถมที่โรงเรียนให้ก็ ขอขอบคุณแทน เมื่อไม่กี่วันก็ตอนนี้ก็ยังรกๆอยู่นะครับ หลังจากที่ ไม่ค่อยได้ ดูแล วัชพืชก็จะเต็มนะครับตรงนี้ ก็เนี่ยครับ รอรถมาเทดิน ตอนนี้โรงเรียนของเราก็ นักเรียนก็เหลือน้อย จริงๆก็เยอะนะครับถ้า เด็กศูนย์ไม่ย้ายออก นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะพาลูกหลานมาเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอ จะขึ้นอนุบาลหรือป.1 ก็จะย้ายออกกันก็จะ มีกำลังทรัพย์ที่จะส่งลูกหลานไปเรียนข้างนอกนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่คนในพื้นที่เขาก็ยังให้ลูกหลานเรียนอยู่ในพื้นที่ นะครับ ก็ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ อย่าง รุ่น พ่อแม่ นะครับยัง ถนนยังเข้าไม่ถึงลาดยางก็จะเป็นลูกรัง ก็จะไปตลาดก็จะลำบากไปเรียนต่อก็ยากต้องปั่นจักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ก็ ขี้โคลนแฉะๆนะครับ อย่างข้างหลังอันนี้เป็นด้านหลังโรงเรียนนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาไกลๆเอามาเล่าถึงความหลังกันหน่อย ต้นตะโกนี่ก็คุณครูก็ยัง ไม่ออกนะครับยังอยู่ ก็ส่วนใหญ่ต้นไม้ที่ขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นต้นที่ถูก ปล่อยทิ้งนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้มา ทำความสะอาด ก็จะเป็นต้นงอกใหม่ก็จะรกๆนะครับ กอง ช่วงนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เอาดินมาถมรถมาแล้ว <laughs> ไม่อยากออกสื่อเท่าไหร่ครับ จำชื่อไม่ได้ลูกตะเอย ก็ อีกคันก็เสียแอล ส่วนอีกคันก็ เด็กใหม่นะครับยังไม่ทราบ รถเขียวๆเนี่ยครับตรงนี้จะเป็นทุ่งนาแต่ก่อน ถ้าใครจำได้ อายุสัก20กว่าๆขึ้นก็ น่าจะเคยทำนาหลังโรงเรียนตรงนี้ ผอ.คนเดิมสร้างกำแพงไว้ดีครับ ก็เหลือฝั่งทิศเหนือ ทิศเหนือก็เห็นว่าผอ.จะสร้างกำแพงอยู่ นะครับสะอาดสะอ้านทีเดียว จากแต่ก่อนตรงนี้นะครับรกมาก หลังจากที่ไม่ได้ทำนา ผอ.หลังๆมาก็ท่านก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็มาอยู่ไม่นานก็กลับนะครับ กลับไป ไอสู่บ้านเดิม นะครับ เรียดับเพลิงแล้วก็เอง เดี๋ยวหล่นไปในไฟนะพวกเอง เป๊ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
<laughs> ลูกสาวเยอะ
สวัสดีค่ะ ทำไมพ่อจะไปดู YouTube แต่ชื่อนะ โอ้ยมันต้องมาสองเลย หนูดูหน่อย โอ้ยยังไงก็ไม่พ้นพี่ชื่อนะพี่ชื่อ ตรง
<laughs>
ใช่
ของเสื้อเหลือง
กูนั่นน่ะเสื้อเหลืองโอ้ยกูไอ้บ้องไอ้นี่
ไอ้บุ้ง ชื่ออะไรนะ
ตอนไหนวะ
ชื่ออะไร
ชื่อวิน
ชื่นใจสายดัน
วินมอไซค์ กูนั่นน่ะโอ้ยกู นั่นน่ะมีคนมาหา
ใครติดตามเลยติดตามเลย
อีแข็งมึงหยุดน้องหน่อย จานหน้ามึงไอ้บุ้งแอบชอบเออบุ้งแอบชอบ โอ้ตกใจหมดเลย
นี่ขึ้นมาแล้ว
ถ่ายเชื่อมนี่ถ่ายเชื่อมนี่
CL บอกสักหน่อย <laughs> หน้าตาดีสุด ในบรรดารถ บรรทุกนะครับ <laughs> CL ดูแลรถดีครับเจ้านี้ CL ดัมซิ่ง เอาวันนี้มาวิ่ง ดินกับโครงการนะครับ ขุดลอกหนองสโหน วันนี้ผู้ใหญ่ใจบุญก็เอาดินมาเทให้นะครับ สำหรับ ชาวบ้านเรานะครับถ้า ได้ดู วิดีโอได้ดู YouTube เนาะ ถ้ายังคิดถึงบ้านเกิดก็มาช่วยๆกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดระบาดก็ อาจจะไม่มีการจัดงาน ทอดกฐินทอดผ้าป่าก็ เอาซองมาฝากครูได้นะครับโอนได้ ยุคนี้โอนไวจ่ายไว ไลฟ์สด นะครับ นี่เด็กๆก็มาช่วยเก็บเศษไม้ สะอาดสะอ้านครับหลังโรงเรียน คิดถึงความหลังก็เชิญนะครับหลังโรงเรียน ตอนนี้น้ำจะท่วมนะครับเพราะว่า ช่วงที่ก็ถมดินก่อนหน้านี้ก็ถมไม่ถึงเนื่องจากมันรกมากนะครับ เศษไม้เศษวัชพืช เยอะมากนะครับ ด้านฝั่งตะวันออกของ โรงเรียน ด้านหลังนะครับ นาก็หายหมดแล้ว เนื่องจาก สระตรงโน้นก็จะมีการขุดแล้วก็ดินมาถมนะครับ คิดถึงบ้านเกิดก็เชิญนะครับ โรงเรียนบ้านโคกเพชร ตำบลโคกม้า นะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ ยังไงก็จะนำมาถ่ายทอดให้ เพื่อนๆพี่ๆท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับ